แล้วก็บอกนะ
ไม่ต้องทะลึ่งอ่ะก็ยิงกระบอกนี้อยู่
มาดูเทส
บอกนะมันนิ่งกว่า
ปืนศูนย์นะครับ
ยิงทุกวันนะยิงทุกวันนะชินชินตัวเอง
หนึ่งสองสามคนยิง ดอกบัวนะครับ สิบกว่าเมตร
แต่ยังไอ้เหี้ย
มึงก็ยิงไปดิกูขึ้นยางก็ยิงได้เลย
เมื่อกี้ลองมาแล้วโดนนี่ครับลุยๆ
เฮ้ย
เฮ้ย
มึงยิงก้านด้วย
การขาด
ง่ายเล็งดอกบอกโดนก้าน
ต่ำเอ้ยแต่มันก็ตรงอยู่แต่ต่ำไปนิดนึง
กูเล็งก้าเขาบอกเอาก้าเลยเปล่า
ก้านเปล่า
เฮ้ย
เฮ้ยมึงยิงดอกไหนกันวะ
คิดดูว่าแม่นขนาดไหน
โอ้แน่แน่นอนจริง
ยิงดอกไหนอะ
คนสุดท้าย เอาดอกไหนเอาเหอะ
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้ย
เป็นไง
โอ้โห สามคนดูชมนะโดนทุกคน
ไม่อยากจะโม้โม้เลย
โอ้แน่นอนม้วนกับยิก
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ช่างของผมติดว่ะ
ติดไม้หรืออะไร
อันเนี้ย
โอ้โหนั้นดอกมันใหญ่กว่ายิงดอกเล็กกัน
เออคนนี้กูยิงนี่ดอก
แต่นี่ยิงขาสายคาเลยอ่ะ
กูยิงดอกหักด้วย
อย่างนี้ปลาขึ้นจะรอดเลยเนี่ย
รอดครับ
สิบห้าเมตร
ปลาไม่ค่อย
พอปลาขึ้นยิงไม่โดนหรอก
ปลาขึ้นยิงไม่ค่อยโดน
กลางสายเลยช่าง แม่นแจ๋วว่ะ
แน่นอนจริงๆ เรียบร้อย เขาจะเอาไว้แดกพวกยิงขาดกันเรียบ
เออ นั่น
ผมไม่รู้อ่ะ
ไม่ต้องไปซ้อมบ้านกูนะเดี๋ยววัวบ้านกูไม่มีแหละ
โอ้ โห
หนึ่งกระบอกทำคอ นี่ไม้ปุ่ม อันนี้ก็ไม้ปุ่ม
ไปหาปลายิงอ่ะ
ไปดิ งามเลยโอ้
โอ้แน่นอนจริง
เอาไปยะ